นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ นี่เห็นแล้ว เก็บเลยเนาะ นี่ ตักการมันไม่เป็นไรดอกจ้ะ แต่จะเพียงแต่จะมีนั่น ตัดตีนไปเลย บางทีก็ไม่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ที่ชันหน่อยนึงจ้ะตอนนี้ เก็บเห็ดรอบบ้านเนาะ เสียงดังมากก็ไม่ได้จ้ะ อันนี้ดอกใหญ่ดอกน้อยก็จะลวดลวดถูกแล้วนี่ งามดีเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้ย่าดาวนอร์เวย์ก็มาเหมือนเดิมเนาะจ้ะ วันนี้มาก็พร้อมฝน วันนี้ฝนก็ตก แต่ก็เข้าป่าอยู่เหมือนเดิมจ้ะ อยู่บ้านก็เบื่อๆ หาคลิปหาอะไรแจกพี่น้องดูดีกว่าเนาะจ้ะ นิดหน่อยก็ยังดี วันนี้เข้าป่าเลาะบ้าน ตอนนี้ก็มารอยายอิ๋วจ้ะ ยายจุ๋มทำงานวันนี้ มารอยายอิ๋วอยู่ตรงนี้ โอเคจ้ะ ไปหาเดินดูเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ นักศึกษานักเรียนก็เดินเต็ม วิ่งเต็มหาไอ้ป้ายหานั่นของโรงเรียน ว่าจ้ะ วันนี้ว่าย่าจะได้เห็ดอะไรเด้ง จะได้เห็ดมันปูจักหน่อยไหมจ้ะ ไปหาละกันเนาะ มา นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกแรกแหกหมาน ได้แล้วพี่น้อง เห็นแล้วจ้ะ นี่ ดอกแรกแหกหมานของย่าดาวเนาะ ย่าก็จะพูดลาวไม่ค่อยถูกเด้อจ้ะพี่น้อง ตกโคราชกองน้องคือเก่า แต่ก็อยากให้พี่น้องหลายคนเข้าใจเนาะจ้ะ ตัดตีนไปก่อน หารอยายอิ๋วจ้ะ ยายอิ๋วก็จะหาขึ้นมา ย่าก็จะหาลงไป เจอกัน นี่ก็อยู่ข้างกันอีกแล้วจ้ะ นี่มองเอาตรงนั้น นี่ก็จะมีอาจจะมาเอาตรงนี้ ดอกน้อยแต่ก็เอาเนาะ ดอกน้อยอยู่จ้ะ เริ่มเอาปิดไว้ จ้ะ จะค่อยตัดตีนพร้อมกันจ้ะ ย่าก็จะอาจไม่ได้ตัดตีนให้ดูเนอะ บางที นี่อีกจ้ะ นี่ ดอกเห็ดวางไว้ ดีเนาะ พี่น้อง โอ้ นี่เราก็เหยียบไปหมดแล้วนี่ เอายากเลย ดอกน้อย มีขึ้นไปก่อน เอาดอกใหญ่นี่มา นี่อยู่ในรูลึกนี่พี่น้อง อยู่ในรูลึกนี่จ้ะ สองดอก สามดอก เอายากเหลือเกิน ตัดเอาเลยเนาะ มันอยู่ลึก อยู่ลึกเนาะ ต้องตัดเอานี่เลยจ้ะ ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดจ้ะ นี่ แล้วก็มานี่จ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ เก็บตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหั่นก่อนจ้ะ เก็บจ้ะ เก็บพี่น้อง เห็นไหมจ้ะ เก็บสักก่อน รอเพื่อนดาจ้ะ นี่ย่าดาวก็ไม่ได้เก็บไกลดอก ใกล้ๆ นี่แหละ กล้องก็อาจจะไม่จะอันพี่น้องเด้อ กล้องใส่ตะกร้าเอาเด้อจ้ะ ย่าก็ตาฟาง กล้องก็มองไม่ถนัดเนาะ ก็จอดับก็ต้องเตาะก่อนจ้ะ เอาหมู่ใหญ่ดีจ้ะ นี่ โอ้ย นี่ดอก เอาสักก้อนเดี๋ยวจะเหยียบ ย่างแต่คนลุ่มล่ำเนี่ย เห็นตรงไหนก็เก็บตรงนั้นเลย นี่จ้ะ นี่ เอาวางไว้ก่อนเนาะ นี่จ้ะหมู่ก็ขอหนึ่งเลย โอ้ย กล้องสั่น พี่น้องอย่าว่ากันด้วยจ้ะ โอ้ย ขอถ่ายปกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ นี่เห็นแล้ว เก็บเลยเนาะ ตะการมันไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แต่จะเพียงแต่จะมีเอ นั่น ตัดตีนไปเลย บางทีก็ไม่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ที่ชันหน่อยนึงจ้ะตอนนี้ เก็บเห็ดรอบบ้านเนาะ เสียงดังมากก็ไม่ได้จ้ะ อันนี้ดอกใหญ่ดอกน้อยก็จะลวดลวดถูกแล้วนี่ งามดีเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ เลยจ้ะ แตกพี่น้อง ตัดเอาเลยจ้ะ ที่มันชันพร้อม ไปต่อกันจ้ะ อีกพี่น้อง อีกจ้ะ เลือกเอา <laughs> ใต้นี่ เลือกเอา เลือกเอา พี่น้อง อู้ นี่จ้ะ พี่น้อง พี่น้อง นี่จ้ะ เลือกใต้ยานจ้ะพี่น้อง แตกหมด พี่น้อง ใต้ไม่ให้ดูได้เด้อจ้ะ อยากเก็บกันจ้ะ พี่น้อง มาถึงที่แล้วจ้า นี่ นี่ นี่ดู เปิดป่า แล้วก็เปิดมาหลายดอกแล้วนะพี่น้องเนาะ
โอ้ ดูดอกนี่ดู
อุ้ย ดอกนี้อย่างงามเลยยาย
อยากได้อย่างนี้
เฮ้ย
สวย
แม่วานไปเก็บคนเดียวได้หลายไหมล่ะ
ใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
โอ้ย นั่น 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 มาบอกว่าจะได้อย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คุย
คุย
อุ้ย อุ้ย นี่ นั่นดอกนึงเลยนั่น
แตกเมื่อกี้ไหม โอ้ย ยายอิ๋วมาถึงแล้วพี่น้อง
ยายฝนเอาอย่างนี้แหละ
นี่
มันเอาไปแกง
เราจะให้ยายอิ๋วมาให้ยายดาวขาย
เออ
ดีเนาะ ลูกน้องเจ้า
อุ้ย
รักลูกพี่คักเนาะ
แซ่บเพิ่นว่า
ดอกน้อยมันก็แซ่บเลยอะ
เอา มันบ่ได้ดอกใหญ่
ใหญ่มันก็บานเนาะ
บ่แซ่บดอก ดอกใหญ่นั่น พี่ว่านะ คุณเด้ เฮ้ย น่ารักอะ
ขามันใหญ่ดียาย
ใช่
น่ะ โอ้ย ไปเองไปแต่ทางไกลเนาะ แต่ว่าบ้านเราก็เลี้ยงไว้แล้วเนาะ ให้มันใหญ่เนาะ
เศร้า เลี้ยงให้คนอื่น
ทางอื่นเขาก็ดึงเราดึงตัวเนาะ ไปห่วงไอ้นักหนา
เอานั่น
ปากนะ ดูจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไปแหวกหาทีหลัง
ตรงๆ นั่นที่แม่นหมดแล้วว่ะ คิดว่า อุ้ย ตัดขาเยอะ
นี่ ตากูมาเจ้าก็ เจ้าชี้หนูก็มองกล้อง เอา เฮ็ดนั่นแหละ ไป
ขาลึกๆ เด้อ ขางามเด้อ
เออ ขาดแต่ยายจุ๋มวันนี้
จุ๋มทำงานเย็นนี้วันนี้
ทำงานเลิกบ่าย 1 พี่ ไม่เห็นที่ต่อมาเมื่อเช้าถามอยู่ ป้า ไปไสมื้อนี่ บอกเขาไปเฮ็ดแต่ไม่รู้ป่าไหนวะ นี่จะดอกน้อยเขา มีคนมากวนแล้วพี่น้อง มีคนมากวนเห็ดก่อนแล้วจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ได้ดอกน้อยเหลือตะเขาไว้เนาะ ก็ค่อยๆ เล็มไปจ้ะ อยู่บ้านก็ทำนี่แหละจ้ะ พอได้แก้เหงาแก้เบื่อ ก็พอมีคลิปให้พี่น้องดูได้เนาะจ้ะ โอ้ แตกพี่น้องเลย มันอยู่ใต้ไม้จ้ะ อยู่ใต้ไม้หลาย โอ้ย แตกอ่ะ แตกหมดเลย นี่อย่างเงี้ยเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ตัด เดี๋ยวตัดตรงนี้ก็จะ อันนี้ก็คือเห็ดน้ำหมากพี่น้องจ้ะ แต่ย่าก็ไม่ได้เอาด้วยจ้ะ ขามันผุพร้อมดา แต่ย่าก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่าถ้าเราไม่กินเราก็ไม่เก็บพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อจ้า เพราะว่าเราเก็บเห็ดนี่เพื่อไปกิน ไม่ใช่ไปทิ้งจ้ะพี่น้อง ถ้าไม่เก็บก็คือไม่กิน ไม่กินก็คือไม่เก็บจ้า อย่าดราม่ากัน เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเมืองไทยเราเนาะจ้า เพราะเห็นคนหามากอยู่นี่ก็ เขาหาก็ที่เขากินเท่านั้น บางคนก็ดราม่าเหลือเกิน ทิ้งเห็ดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องคิดจ้ะ บ้านเขาบ้านเรา เราเก็บไปทิ้งเขาก็ว่า ต้องเข้าใจกันมั่งจ้ะ โอเค ไปหากันต่อจ้ะพี่น้อง นี่ว่าแล้วก็เห็นแต่ดอกนึงตรงนี้ เราเก็บเห็ดไปทิ้งจ้ะ เขาเห็นเขาก็ว่าคือกัน คนก็นี่ ไปจ้ะ ตามมองเคยขึ้นมาได้ดอกเดียว ก็เคยขึ้นตรงนี้พี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ นี่ดอกน้อยเขาก็เอาไม่ได้ เอาแค่ดอกนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ เราก็เหยียบไปพร้อมเลยจ้ะ นี่ นี่ แต่ก็เราเหยียบไปซะแล้ว แต่ก็เอาคือเก่าเนาะ อุ้ย นี่เราไม่ได้ ไม่ตั้งไม่ได้จ้ะ แตก ดึงเอาค่ะ แตกคักแตกแน่ เราเหยียบแตกหมดเลย สามดอกสี่ดอก เออ เหยียบสามสี่ดอกใหญ่ แต่ว่าเอาได้เบิ่งบางดอกอยู่ นี่พี่น้อง จ้ะ ตัดตีนกันเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เราไม่ได้ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ อย่าตัดตีนแม่ให้ดูดอก มันยาก วันนี้จะเห็ดปวกเห็ดโคนเต็มเลยจ้ะ แต่วันนี้ก็จิไม่พากันเอา
เอานี่ไงดอกนึง
นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่งามๆ มานี่ นี่ดอกตุ้มๆ ก็มีจ้ะ เต็มเลย ขยับไปก็มาก แต่ย่าไม่เอาเด้อจ้ะ วันนี้ย่าไม่เก็บเลย ให้เบาหลังที่สุดวันนี้ ที่เขามาเห็ดมันปูที่เคยหานี่แหละ แต่ก็ลอยเขามาหาแล้วแหละ แต่ก็ไม่พ้นย่าดาวได้หรอก ถิ่นเจ้าของเนาะ เก็บเอาจักหน่อยก่อนจ้ะ เก็บวางไว้ก่อนเด้อ กล้องก็วางไม่ถนัดดอก โอ้ย ก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย จ้า พี่น้องเอ้ย ฉันอยากมีเครื่องอัดให้ไว้ เสียงยายอิ๋วไว้ตลอด ตั้งตลอดคลิปแต่เก็บเห็ด <laughs> ติเอง ชมเอง สะออนเอง แล้วบ่นเอง ตามกันไม่ทัน <laughs> เก็บ เนี่ย อีกแล้ว <laughs> เออ เอาตัดเห็ดกันพี่น้องทีนี้ <laughs> บ่นยายอิ๋วโตแล้ว ตัดตีนเห็ดก็ได้เนาะ <laughs> อย่าไปซาบแขนเด้อจ้า หยอกกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละบ่แขนน่ะ หาไปแล้วจ้ะ แต่ดอกเริ่มมาคุ้มไว้ไม่เห็น <laughs> เสร็จย่าดาว เราต้องเข้าหาป่าแหลกเอเลยจ้ะ นี่ อีก นี่ <coughs> อีกจ้ะ พอได้เล็มอยู่ ตัดตีนจ้ะ ดอกน้อยดอกนิดจ้ะ เขาหลงเหลือไว้ เก็บไปเนาะ แล้วก็ตัดไปพร้อม นี่จ้ะ เราก็ได้เด่นเขา ก็จิลอยฝรั่งดอกทามเห็นแล้วดอกสะสะไปเนี่ยเนาะ แต่คนไทยหรือจะไม่เหลือขนาดนี้จ้ะ ไม่ใช่ว่าโทษคนไทยอย่างเดียวเด้อ ก็เพราะเราเป็นแบบนี้แหละ เราก็เก็บเกลี้ยง อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยวน้องไป เดินดูตรงอื่นก่อน พี่น้อง ดอกเดียวเนี่ย เอาเด็ดมาสักกระไดงั้น เด็ดมาแล้วก็มาอวด อย่าเพิ่ง ถ้าหลายดอกก็จงไว้ให้ดึง จะเก็บไว้อีกแรก อย่าอยู่เปิดยาย เก็บเลย เก็บพร้อม เก็บ เก็บไหม
โอ้ย แข็งนิด อุ้ย
ตัดดีๆ นะ
เอ้า
โอ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
พูดแต่ว่าขา
มาดูที่นี่ พี่น้อง นี่จ้ะ อยู่ตัด อย่าเพิ่งเปิด ไปตัดให้พี่น้องดูเด้อ เห็นเนาะ เออ เนาะ ไม่ทันคลิปเลยคนนี้ เป็นดาราได้ไงเนี่ย
ดาราจอมปลวก
ไปแล้วจ้ะ มีคันรอแก <laughs> อะไรพี่น้อง ยามใหญ่แล้วยายอิ๋วเห็นดอกสองดอก เคลียร์กันแล้วเหรอ นี่จ้ะ เอ้ย ขาดแก้กับสนุกสนุก บางทีก็โมโหก็ดุดุ แล้วก็ดีกัน แล้วหัวเราะกันอยู่สองเฒ่านี่แหละ จุ๋มก็ทำ ยายจุ๋มก็ทำงานไม่ค่อยได้หยอกกัน ยายลินเขาก็ไม่ค่อยได้เข้ากับเอง เพราะว่าเขาก็ไปทะลูกเขา ก็นานได้เจอกัน นี่จ้ะ อย่าตัดตีนกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยมันจ้ะ ก็ตัดเอาเลยเด้อจ้ะ อันนี้จ้ะ มันอยู่ในนี่เอายาก ยากก็ตัดตีนเอาเลย ดอกน้อยก่อน พี่น้อง นี่จ้ะ <laughs> ตกอยู่ตรงตะกร้าอีกจ้ะ <laughs> ซุกอยู่ใต้ตะกร้า เอาตะกร้าซุกเฮ็ดเจ้าของเอง ไม่ใช่ซุกยายอิ๋วเด้อ <laughs> หยอกดอกจ้ะ ยายอิ๋วก็หาคือกันนี่แหละ ข้างบน นี่ก็ยาดาหาที่จ้ะ ดอกน้อยเขาเนาะ ก็เอาดา นี่ก็มาตรงนี้อีกจ้ะ โอ้ย ก็พอได้เล็มได้แหละอยู่ดอกเด้ พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆจ้ะ รอบบ้าน นี่ยายจอมป่วน <laughs> ทั้งตัวโกงตัวนางเอกตัวร้ายละกันหมด โอ้ย ผีเจาะปากมาพูด เฒ่าแม่ตะโกนกับแม่ปานี่เด้พี่น้อง พอเฒ่าแล้วมันเหงาก็พากันหยอกกันละเด้ แต่ก่อนนี่ โอ้ย มาประกวนนี่ ไม่ค่อยพูดอะไรกันดอกจ้ะ เก็บเห็ดก็เก็บ สนุกกันไปเฉย พี่น้องเอ้ย กล้องกับตั้งไม่อยู่จ้ะ สายกันเด้อจ้ะเด้อ ยายอิ๋วกันมาเลาะจริงๆ พี่น้อง
โอ้ อะไรเนี่ย มันจะได้เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย
โอ้ ตะกร้าน้อย วันนี้เอาตะกร้าน้อยมา ก็ดูตะกร้าหนึ่งไปเลย จับตะกร้าไม่ได้นี่
ทำไมไม่เอาใหญ่มาเนี่ย
คิดว่าไม่มีเห็ดหน่อยหรอก
บ่เข้าใจเด้อ
ก็คิดว่าไม่ค่อยมีเห็ดก็ไม่เอามา ตอนนั้นก็ว่าค้นหาตลอดเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยเอาตัวน้อยมา ตอนพี่น้องจะได้เห็นว่าเต็มตะกร้าเร็วๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะ มันนักดาวะ ดูดู เห็นบ่
เห็น เห็น เดี๋ยวแย่ง
ตีมือดิ โอ้ย
ดอกแข็งดีเนาะ ขาใหญ่ไหม
ขาใหญ่อยู่ยาย
อุ้ย
ขาใหญ่อยู่ ตัดไม่สุดดอก แต่ว่ามันครับนี่ก็โอเคแล้ว โอ้ย สั่น สั่น สั่นอยู่
เป็นเชื้อ
จ้ะ โอ้ย สักยกหนีพี่น้อง บอกให้ชวนคุย ยกหนีพี่น้องเฉยเลย
อุ้ย ขานี่ดู
ยายอิ๋วนี่เนาะ ยายนะพี่น้อง
สวย สวยเหมือนคนเก็บเลย
คนทวงนี่แหละ ดูดูนะกล้อง เห็นปะ
เห็น เห็น
พี่น้องจะติอีกแกะ เห็นแต่ติมากอยู่
อุ้ย ตัดขาครึ่งเลยเนาะน่ะเนาะ
ไม่ครึ่งดอกยาย สั้นๆ นี่ นิดเดียวเอง เจ้าว่าข้อยจะจับผิด <laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งเอยยองๆ เอาจะหนีบท้อง ผูกติดจิโพยา ไป เห็นแล้วหนึ่งดอก โอ้ เราเหยียบแตกสองดอกยาย นี่จ้ะพี่น้อง เหยียบแตกไปพร้อม เอ้ย เห็ด เขาเหยียบดอกน้อยของข่อยแตก ได้สามดอก สี่ดอกตั้งแตก พี่น้อง เหยียบเหี่ยวเข็ดกันแตกเนาะ คนก็ได้ นี่จ้ะ ตัดก่อน นี่จ้ะ ไป ตัวนี้เอาไม่ได้จ้ะ ปิดไว้ แล้วก็เหยียบแตกหน่อยทิ้งไว้อีกคือเก่า นี่จ้ะ ขึ้นใหม่ ยาก็จะตัดเอานี่ ตะเปาะตะแปะเนาะ กำลังเอาได้จ้ะ ไหนพอเก็บได้ก็เก็บไป หน่อยๆ เนาะ ไว้ให้สองดอกพี่น้อง สามดอกน้อยจ้ะ เห็ดถ่านเฒ่าเอาไม่ได้จ้ะ เฒ่าแล้ว แต่เห็ดมันปูสามดอกนี่เนาะ พี่น้องเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย ขายาวตัดทิ้ง ยาวโพด แต่ฝรั่งเขาตัดกินสำนี่พี่น้อง ตัดขาเห็ดน่ะ จ้ะ ตายาก เมื่อกี้ก็ไม่เห็น กลับมาแลลงมาเห็นจ้ะ บอกหาเห็ด ลงหาไม่เห็น แต่นี่เห็นจ้ะ แลลงมา นะ ตอนไปก็ขึ้นไปซ้ำ นี่จ้ะ หาขาเห็นแล้วก็ตัดเอาจ้ะ นั่นไม่ได้ดอก ตัดเอาไปเลยจ้ะพี่น้อง น้อย คือแตกดอกแตกมัน นี่คือดอกน้อยเขาจ้ะ แต่ขาใหญ่อยู่ เอาพอได้ สองดอกหรือดอกเดียว ดอกเดียวหรือสองดอกพี่น้องแกว่า นี่ ดอกเดียวเนาะ ใบไม้เริ่มร่วงพี่น้อง เริ่มแล้วจ้ะ ใบไม้เหลืองร่วงเบิ่งแหละ เอาดอกเดียวพี่ ดอกเดียวจ้ะ ก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแหละ เพ่งเล็งจนตาปวดตาแสบตาแล้วช่วงนี้ ต่อไป เห็ดน้อย <laughs> ตกกระจายเลย เฮ้ย อยู่นี่ อุตส่าห์แอบเก็บเห็ดก็ยังรู้อีกนะ ไม่อยู่หรอ ขี้สงสัยจริงๆ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือเห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้ะ นี่ แต่บางทีย่าก็ไม่ได้ถ่ายดูให้หมดดอกจ้ะ ถ่ายได้แค่ไหนชนรังจริงๆให้ดูเนาะจ้ะ นี่ เป็นแบบนี้ เห็ดน้ำหมาก นี่รอยยายอิ๋วมาเก็บเห็ดตรงนี้แล้ววะนี่ นี่ ตรงนี้ เห็ดมันปูลอยจ้ะ นี่ ตัดทิ้งไว้ นี่มีดอกน้อยนึงจ้ะ โอ้ ยายอิ๋วทิ้งไว้ให้เปล่านี่ เขาไม่อยากเก็บเฉยๆมั้งนี่ ยายอิ๋วนี่ กระดอกพอกินพอขายอยู่เด้เนาะ ทำไมพี่น้อง โอ้ เป็นดอกนะพุ้น นี่ถูกแล้วพี่น้อง อันนี้ตะ แตก เอ้ย โชว์พี่น้อง เห็นพี่น้องดูเห็ดน้ำหมาก ไปเห็นเห็ดมันปูนไต นี่เน่าหมดพี่น้อง อันนี้ มันจะเน่า นี่จะแตกแล้วก็เอาไปตรงนี้ เปิดใหม่ นี่อีกจ้ะพี่น้อง ข้างกันเมื่อกี้แหละ หลวนเห็ด อ๋อ เห็ด หนูเห็ดน้ำหมากแหละ
ทำไมเขาไม่เห็นอะ
ก็ยังว่ายายเก็บแล้วหนูเห็น เก็บเอาไหม
ไม่ให้เก็บ
เก็บได้ไหม เก็บไหม เดี๋ยวอิ๋วเห็นข้างบนอันกันจ้ะ ยังไม่อยาก ตัดเอายาย ตัดเอาแต่ในน้ำในดินเลย น้องๆนี่ จ้ะ ใครเห็นคนนั้นก็เก็บเอาตัวเนาะ พี่น้อง นู่นนู่นนู่น หมุยนู่น เฮ้ย เอาตรงนี้ก่อน นี่นี่นี่ ยาย
ดอกนี่
ก็เห็นแล้วนั่น
เนี่ย
เออ เอา แล้วกัน เจ้าเห็น
<laughs>
ดอกมันนุ่งเห็นนู่น <laughs> ยายเฒ่า เก็บเอา
ไม่
มาถือกล้องกัน
ไม่เก็บ
ไม่เก็บก็ถือกล้องให้ดัง โน่ก็ไม่ต้องถือ
เอาก็เอาดอกนี้ก่อนด้วยนี่เด้อ
ดอกนั้นเมื่อกี้ก็เห็นเขาแอวนี่
ไม่
เอา โอเค
อะไรก็ไม่รู้ อะไรเงี้ย
เดินคุย เฉยของตาดี นี่เหยียบเห็ดไปพร้อมยายอิ๋วนี่เถอะ
ไหน
นี่
ไหนพูดไป
นี่ อ้าว
เขาไม่ได้เหยียบ
เตะซื่อๆ นี่ ทำไปเฉยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยรอยตีนน่ะ
เขาไม่ได้เหยียบ
อุ้ย
นี่เหยียบแล้วนี่แถวนี้
นั่นอีกแล้ว <laughs> นัดไปแล้วแท้ก็ยังไม่มั่นใจเจ้าของเลยว่าจะเหยียบไม่เหยียบ พี่น้องมา อันนี้ดอกนี้ยายอิ๋วเห็นเด้อ
ค่ะ
เฮ้ย อันนี้น้องเห็นเด้อ
ค่ะ
นี่รอดสายตาเจ้าถิ่นได้นี่นะ เฮ็ดก็ได้ คือมั่งเจ้าถิ่นคุมงานเองนี่ ยายอิ๋วสักอย่าง
ไม่ใช่เก็บตรงนั้นแล้วก็ทิ้งซะนั่นน่ะดอก
เปิดไว้เนี่ย อุตส่าห์เปิดไว้นี่แหละ อุตส่าห์เปิดไว้ไม่ใช่ดอกนึงดอก ก็มองเราเก็บเนาะ เราก็รู้เนาะ เราก็เล็งเอา
ค่ะ ตรงนี้มันใต้กอไม้
ตรงไหนไม่ใช่ถิ่นเรา เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็เดินผ่าน ก็เลยไม้ใหม่ข้างล่างที่เอง มันนี้เก็บโกยๆ เอาทั้งนั้นน่ะ
ตรงไหน
ที่ข้างล่างน่ะ มันต้นไม้น่ะ
นี่
จ้ะ ก็ลอยก็เก็บใหม่ๆ
เหรอ
เนี่ยต้นกระเทินเนาะ
ฝรั่ง
นึกว่าไทยนี่แหละ
เหรอ
จ้ะ ลอยโกยไปนั่น
ฝรั่งมันสิตอบ
พี่น้อง อันนี้คือเก่าจ้ะ นี่อีก เห็นไหมนี่ นี่ นี่ ช่วย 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 มาถ่ายนี่ก่อน แค่เปิดให้พี่น้องดูก่อน นี่
นี่ขาใหญ่ปะ
<laughs> โอ้ย
ขาเล็ก ขาเล็ก
แต่ก็ดีกว่าทางไกลนักเนาะ ดีกว่าไปไกลเนาะ
ใช่
ทางไกลมันเหนื่อย
พี่หาอยู่แค่ตรงเดียวนั่น ได้กิโลครึ่ง
แม่ว่านี่
เออ
เออ ยามาลุก
แต่ดอกน้อย
มันก็โอเคอยู่ น้อยใหญ่แล้วก็ได้ วันนี้หนีเที่ยวอยู่คนเดียว โอ้ยฝน
จ้า ก็โทรหา
น้องไปหาปลากัน แอบเป็นหาเข้าป่าคนเดียว ก็แตกพี่น้อง ดูกล้องนะ กล้องนึง ขี้ดื้อหลาย
ตาก็มองเนาะ
เฒ่าแล้วก็มีประโยชน์
นี่ของเขาเด้อ นี่เขาเห็น
ส่องไป ส่องไป ไปส่องของเจ้าก่อน
ของเขาเนี่ย
ให้พี่น้องเห็นดอกของเจ้าหนึ่ง เออ น้องตัดอะ ไปส่องให้ดอก เห็นดอกของเจ้าก่อนเก็บ เดี๋ยวน้องไปถือให้
นี่ของเขา เนี่ย
เขาด้วยเหรอ
ของเขานะ นี่ของเขา
มา น้องไปถือให้
ของเขาเห็น
ของเขาเห็น มาถือกล้องให้
อ้าว อุ๊ย ทำบ่เป็นเด้อ ยังจังสิเด้อ
ฮะ
บ่เป็นเด้อ เอาไปหา ไป ไป ไป
เอาหันพี่น้อง อย่าหยุดจ้ะ ย่าดาวที่เดินวนเลย จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยมันจ้ะ เดินแยกยายอิ๋วมาให้ยายอิ๋วเก็บเห็ดตั้งนั้น ย่าก็แยกมาหาหมู่ตั้งนี้ค่อย จ้ะ ติดมือ ไป ตั้งมันจ้ะพี่น้อง เห็ดน้อยจ้ะ ตั้งนี้ดอกเขาไม่ใหญ่จักทีดอก เอาไปผัดเนาะ เขาไม่เคยใหญ่จักทีดอกตั้งนี้ อีหม่องที่ว่าตอนนั้นแหละ ที่ว่าผู้บ่าวน่ะ ยาย ย่าดาวไม่เห็นผู้บ่าว ที่ว่ายายอิ๋วเห็นที่ว่าเก็บเห็ดไม่เห็นผู้บ่าว วันนี้มีกางเต็นท์ไว้เลย ดอกน้อยพี่น้องเอ้ย ชอบใจ มันดอกน้อยพี่น้องเอ้ย เอาไม่ได้จ้ะ จ้ะ นี่เห็ดน้อยจ้ะ เก็บกัน ก่อนยายอิ๋วจะลงมา เห็ดน้อยจ้ะ ดอกน้อยๆ ดอก หอมเห็ด จมูกแพะ จมูกแกะวะ หอมเห็ดนี่ ยาย จมูกแพะ จมูกแกะบ่ หอมเห็ด
หอมเห็ดอ่ะ
อือฮึ
ไหน
ที่ไหนเนาะ เห็ดดอกน้อย ยายเฒ่าเอ้ย ก็บอกดอกน้อย จ้ะ มาเด้อ อย่ามาเก็บถิ่นข่อยเด้อกัน <laughs> หน้าเจ้าถิ่นข่อยเด้อกัน
ค่ะ
เด้อ เห็นเห็ดก็ห้ามชี้นิ้วเด้อล่ะ เงียบๆ เห็ดจะตื่นเด้อ จะวิ่งหนี <laughs> ป่าใครป่าใครก็ป่าใครสิ ยายอิ๋วบอก ไปพี่น้องไป ป่าใครก็ป่าใครที่ไปไล่หนี ไล่ยายอิ๋วหนีจ้ะ นี่มาเก็บป่าย่าดาวไล่หนี <laughs> ข้าลงไปถิ่นใครถิ่นมันนะแก นี่ของใครของมัน ยกให้คนละป่า <laughs> ได้อยู่ข้างกันเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> หยอกกันเฉยเด้อพี่น้องเอ้ย มันเหงาเนาะ นี่ดอกน้อย นี่ก็ยาวเลยจ้ะ น้อยโพด นี่เราก็ตัดดอกใหญ่ไป นี่ นี่ดอกน้อยจ้ะ นี่ เราก็ตัดไป เราก็คัดเอาดอกใหญ่ไว้ เพราะว่าย่ารู้หม่องตรงนี้ลูก ลูกจ้ะ มันจะลูก โอ้ย ตัดในรถนั่นเอาเถอะ มันชันจ้ะ พี่น้อง เก็บจ้ะ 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 เก็บ เอาลูกปะมัน โอ้ย ลื่น น้องเอ้ย ลื่นลงพูดเลย จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง เหลือตาไว้ ตัดนี่ก็เอาตัวเนาะ นี่จ้ะ เป็นกอที่ย่าจ่งไว้เป็นนั่นไว้ งวดนั้นไว้ โอ้ย ตัดเอา ตัดเอาพี่น้อง ดอกเก่า มันเขาเราก็เก็บไปไหมล่ะ พี่น้อง ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตัดเอา มีคนเอาจักรยานมาซุกพี่น้อง ขนลุกจักอีกไปไงนี่ นี่ มีคนเอาจักรยานมาทิ้งไว้นี่จ้ะ ฮะ จักรยานจ้ะ ทิ้งจักรยานไว้นี่ เสียวๆ จะกินเนาะ ไปอีกไปไหนเนาะนี่ ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มีคนเอาจักรยานมาทิ้งไว้นี่จ้ะ นี่จักรยานใครหาย นี่ เกาะทรุมเซอ นอร์เวย์เด้อจ้ะ ทางเหนือ จักรยานใคร ทุกคนเขตนี้แหละ นี่จ้ะ กลุ่มหนึ่งจ้ะ สามสี่ดอก ข้างบ่อนจักรยานก็ไว้อะจ้ะ ตัดเอาเลยแหละ รีบทำเวลานี้เนาะจ้ะ ตัดไม่ขาด ติดตามกันตอนที่ 2 ด้วยจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า